ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ไม้เด็ดกำราบเสือแด็กให้สิ้นลาย
ผู้ชายอกสามศอกอย่างเราต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่ากับพี่แจงก็เพราะ
ถึงเวลาต้องแต่งงานแล้วผมร้องไห้นี่
ด้วยความดีใจ
กูต้องเสียอิสระแล้วกูต้องเสียอิสระแล้ว จริงครับ
อยากสะกิดเมียจ๋าแต่โดนเมินแถมด่ากลับแรงขอสเต็ปง้อให้เมียยอมตกเป็นของเราฮะ
แอปธนาคารโอนตังครับ
เฮ้ย
พอเขาโอนเงินปุ๊บ
ก็คุยกันได้เรียนเชิญคุณแดกได้ค่ะ
มีบ้างครับมีบ้าง ใช่
อีโก้สูงล้นฟ้าทะเลาะกันทีไรต้องเอ่ยปากขอแยกทาง
ผมไม่ค่อยเห็นเขาด่าคนอื่นนอกจากด่าผัวครับ
ไม่มั่นใจว่าคนนี้คือคนสุดท้ายของชีวิตจนคิดนอกใจ
อันนี้ไม่เคยค่ะ
มั่นใจว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษครับเพราะเราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วเขาเข้าใจเราหลายๆเรื่องอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
ไม่คาดคิดนะคะว่าเขาจะเป็นพ่อบ้านได้ดีขนาดนี้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้
ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ